สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะสวัสดียามกลางวันนี้นะครับนะกลางวันนี้ครับนะมีรายการจับมาแบ่งปันให้พี่ๆนะฮะได้มาร่วมบูชากันนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ กับจับมาแบ่งปันนะฮะ EP นี้นะครับนะลองเลือกชมดูพี่ชายนะฮะถูกใจรายการไหนนะครับนะก็มีรายการเพ้นองค์เสมือนจริงนะครับ มาหลายรายการเลยนะครับ แต่มาเปิดราคาแบ่งปันนะพี่ชายนะครับ ไม่ได้มีง่ายๆนะพี่ไม่ได้หาง่ายนะ ถูกใจองค์ไหนนะฮะพี่รีบๆทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกฮะรายการที่1กันเลยกับรุ่นหนุนทรัพย์นะครับ เป็นของหลวงปู่บุญมาฮะนี่ฮะ รุ่นหนุนทรัพย์บุญมาครับนะองค์เพชรเสมือนจริงนะครับ ผิวไทเทออกลุ้งนะฮะนี่ไทเทนะครับนะผิวออกแมงทับนะครับ สวยๆนะครับเลขโค้ดเบอร์ 42นี่ครับวันนี้มาเปิดแบ่งปันนะฮะองค์นี้นะครับเพียงแค่220 บาทนะครับหาที่ไหนได้พี่นะครับ220 บาทเท่านั้นนะฮะรายการที่1นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่2ครับรายการที่2นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อตะปูสังขวานอนรุ่นชนะจนนี่ครับนี่คือนะครับยันที่หลวงปู่เขียนนะฮะนี่ นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข40นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข40นะฮะรายการนี้เอาไป200 บาท นะครับรายการนี้เอาไป200 บาทนะฮะชนะจนนะครับนะรายการที่2นะครับ นี่ฮะ เอามาแบ่งปันให้พี่นะนี่ฮะ ต่อมารายการที่3นะครับรายการที่3มาเป็นรุ่นหนุนทรัพย์นะ รายการที่3มาเป็นรุ่นหนุนทรัพย์ลงยาแดงคุยพื้นครับองค์เพ้นเสมือนจริงนะ ลงยาหน้าหลังพี่นะเลขค้นเบอร์ตอง3นะรายการนี้นะเอาไปพี่นะแบ่งปันให้ที่250 บาทนะฮะ250 บาทพอพี่รายการที่3นะครับใครไวใครได้พี่นะครับนะวันนี้คัดมาให้นะครับนะ ต่อมารายการที่4มาเป็นรุ่นดวงดีฮะรายการที่4มารุ่นดวงดีครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเลขค้นเบอร์ที่4ด้านหลังฝังมวลสารนะครับ นี่ฮะองค์เสมือนจริงครับนะนี่ต่อโค้ด9รอบนี่ต่อโค้ด9ด้วยนะรายการนี้เอาไป240 บาทนะครับ240 บาทพอพี่รายการที่4นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่5ครับนะรายการที่5นะครับมาเป็นรุ่นดวงดีนะ นี่ครับ ด้านหลังเป็นยันเงาครับเลขโค้ดเบอร์ที่35เนื้อทองเหลืองนะครับรายการนี้เอาไป200 บาทนะครับรายการนี้เอาไป200 บาทพอพี่นะครับรายการที่5นะครับ ต่อมารายการที่6รายการนี้มาพร้อมกรอบนะครับเพ้นเป็นศาลาด้วยนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข13รายการนี้พร้อมกรอบพร้อมบูชาเลยนะฮะเอางี้ผมขอ350 บาทพอ นะครับผมขอ350 บาทพอพี่รายการนี้มาเป็นพร้อมกรอบเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะนี่ พร้อมกรอบกับ350 บาทนะครับ ต่อมาครับนะเป็นหลวงปู่นะฮะ เป็นหลวงปู่อิ่มเสือคาบดาบนะครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนเลข code number 11นะฮะรายการนี้เอาไป250 บาทพอพี่ นะครับเอาไป250 บาทพอพี่นะ EP นี้นะครับก็เป็น องค์เสมือนจริงหลวงปู่นี่ครับ นะ250 บาทพอพี่นะครับนะ ต่อมาครับเป็นรุ่นมังกรคู่ครับนี่เป็นไงสวยไหมพี่นะสวยไหมพี่นะวันนี้คัดมาให้เลยนะ นี่ฮะจับคัดมาให้เลยนะรายการนี้นะครับนะใครจะรับแจ้งได้นะครับรายการนี้ขอ400 บาทพอพี่400 บาทพอพี่นะครับนะเหรียญรุ่นอำนาจวาสนาบารมีพี่มังกรคู่หลวงปู่บุญมาครับนะ400 บาทพอพี่นะครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่8นะครับนี่ ต่อมาก็เป็นรายการคะเกจิไม่มีหน้าเสมือนหน่อยนะผมได้ซีนเดิมมาองค์หนึ่งนะครับซีนเดิมจากวัดมาองค์หนึ่งเลยนี่ฮะ ซีนเป็นหนุมานด้วยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดและให้พี่ได้ นะฮะลุ้นกันเลยนะครับ รายการนี้รายการที่9ครับเปิดขึ้นมาพี่ โอ้โหองค์นี้รายการอะไรนี่ โอ้เนื้อมหาชนวนผิวลุ้งหน้ากากทองแดงนะฮะ หลังเรียบเลเซอร์ยันนะฮะ อุ้ยสวยนะ โอ้โห สวยสวยวิ่งวิ่งเลย ด้านหลังเป็นเสือแล้วพี่นะครับนี่ด้านหลังเป็นเสือจริงด้วย เลข code number หมายเลข3หรือเปล่าพี่ เลข code number หมายเลข3มาพี่ตรงนี้ใช่ไหม เหมือนเลข3นะนี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหดูพี่ดูสวยทะลุซีน นะครับนะใครรับรายการนี้เอาไปพี่นะขอ24พอ240 บาทพอพี่นะครับรายการนี้นะรายการที่9นะฮะ สวยงามนะครับ ต่อมาครับรายการที่10ครับรายการที่10ขอมาเป็นหลวงปู่บุญมานะครับเป็นรุ่นเสือคาบดาบ2ครับหน้ากากชุบทองเนื้ออัลปาก้าเลข code number หมายเลข7ตัวเดียวหลักเดียวฮะ รายการนี้ขอ220 บาทพอพี่นะขอ220 บาทพอพี่เสือคาบดาบนะครับนี่รายการนี้ นะครับ สวยๆเลยรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11นะครับเลข code number หมายเลข10รายการนี้เนื้อทองแดงซาตินนะครับเป็นเหรียญ2หน้าครับนี่เหรียญปั๊ม2หน้าครับ นะครับใครจะรับแจ้งได้พี่นะได้มา2องค์แล้วนี้เอาไป300พอ300 บาทพอพี่นะเจริญพร68นะครับหลวงปู่ชีพนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำครับลงยาธงชาติ นะครับด้านหลังเป็นคุดพญาคุดนะเลข code number 22นะรายการนี้เอาไป180 บาทพอ180 บาทพอครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่12นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับนะเป็นรายการที่13 รายการที่13มาเป็นรุ่นดวงดีพี่นะ เนื้อปีกเครื่องบินนะครับหรือเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อต่อเนื้อปินโตนะฮะนี่ฮะ เรียกคุณเบอร์23ฮะนี่หน้ากากชุบทองนะครับ นะรายการนี้เอาไปพี่นะแบ่งปันให้ที่180 บาท นะฮะ180 บาทนะพี่นะรุ่นดวงดีนะครับรายการที่13นะต่อมารายการที่14เนื้อดีครับนะเอาไปพี่180 บาทเท่ากันเนื้อทองเหลืองซาติน นะครับลงยาเขียวเหนียวซับนะด้านหลังอุดมวลสารพี่นะเลขคนเบอร์26รวมกันได้8ครับนะเอาไปพี่180 บาทพอพี่นะสำหรับรายการที่14นะครับนี่นะ ต่อมารายการที่15นะครับมาเป็นล็อกเก็ตรวยร้อยปีโชคดีรสชาติหลวงปู่อิ่มฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข10นะรายการนี้เอาไปพี่ชาย250 บาทพอ นะครับ250 บาทพอพี่รายการที่15นะครับ ต่อมารายการที่16นะครับก็เอาไป250 บาทพอพี่นะครับล็อกเก็ตหลวงปู่อิ่มรุ่นรวยร้อยปีโชคดีรสชาติเลขค้นเบอร์หมายเลข25ครับนะรายการนี้ก็เอาไป250 บาทพอพี่สำหรับรายการที่16นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับมาเป็นรุ่นดวงดีนะครับหลวงปู่เถิง นะครับดวงดีนะตัดชิดนะสามกษัตริย์ไม่ใช่นางอากาศนะพี่นะเป็นงานเหรียญตัดชิดนะครับนะรายการนี้เอาไปพี่220 บาทพอมีองค์เดียวนะฮะได้มาองค์เดียว220พอพี่วันนี้พิเศษให้นะครับรายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18รุ่นสร้างบารมีครับเป็นล็อกเก็ตรุ่นสร้างบารมีหลวงพ่อเดิมกับหลวงปู่ฟั่นนะครับนะพุทธซ้อนนะครับเลขค้นเบอร์35รายการนี้รายการที่18นะครับรายการนี้แบ่งปันที่280 บาทนะครับแบ่งปันที่280 บาทนะพี่นะสำหรับรายการที่18นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่19ครับ19นะครับเป็นเหรียญดวงดีพี่เลี่ยมกรอบนี่ นะฮะติดจีวรติดเกศาหลวงปู่ได้คนเบอร์47นะรายการนี้เอาไป300พอพี่เอาไป300 บาทพอพี่รายการที่19นะครับ ต่อมารายการที่20รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับนะเนื้อทองเหลืองซาตินเลขค้นเบอร์หมายเลข2นะอุดมวลสารนะเลขค้นมือไม่ทับด้านหน้าตอกรวมโค้ดครับรายการนี้ขอ280 บาท ขอ280 บาทพอพี่นะครับสำหรับรายการที่20นะครับ ต่อมารายการ21นะครับรายการนี้มาเป็นตะกรุดมหาลาภนะครับตะกรุดมหาลาภมาพร้อมตะกรุดนะฮะ เป็นรุ่นสร้างบารมีนะครับนะเป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับแถมตะกรุด นะครับนี่ใครจะรับแจ้งได้นะชุดนี้ผมขอที่300 บาท300 บาทไปพร้อมตะกรุดเลยพี่นะรายการ21นะ ผมวันนี้มีแบ่งปันให้พี่นะครับ21รายการในวันนี้นะครับชอบถูกใจรายการไหนลองเลือกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ